สวัสดีครับ อะไรสวยคะคุณพี่ นั่งดีๆ ใครพอมึงอะล่ะ <laughs> พ่อใหญ่นี่แม่บ่อยู่นำเด้อนี่ แม่บ่สอนนำเด้อนี่ มักว่าคนนี่ มีอาการแขนขาอ่อนแรงชาเกิดจากสาเหตุอะไรครับ และต้องแก้ไขยังไง ชามือชาเท้าปลายเหรอคะ ปลายนิ้วเหรอคะ โชว์หอยหรือ โชว์พ่อมึงนั่นแหละไอ้สัส <laughs> กันกูได้ด่าคนเหรอมื้อนี้ I love TikTok นะ TikTok ขอด่าเลยนะ อย่าบล็อกนะ ที่นั่นฝนตกไหมครับ ร้อนมากค่ะ
มันปะ มันเพ้อ มันเพ้อ
สวัสดีค่ะ หมอในเมืองปะนี่
มันเพ้อแหละ อันนี้มันเพ้อแล้วไง
ขอบคุณดอกกุหลาบจากคุณพี่ทิวยาวค่ะ ใจสั่นไม่เห็นหน้าหมอจะแก้ยังไงคะ ก็จกเข้าไปในเสื้อแล้วก็จับมันให้มันอยู่ ไม่ให้มันสั่นเนาะ ลางคำถามกับเบิดปัญญาอีหลีเด้ เอา อย่าด่าแหม บล็อกเอาครับหมอ โอเคค่ะ เราต้องใจเย็นใช่ไหมคะคุณพี่ เราต้องให้เกียรติกันเนาะ คุณพี่ให้เกียรติหนู หนูให้เกียรติคุณพี่ ถ้าไม่ชอบก็ไปดูช่องอื่น เราต้องใจเย็นๆนะ สวัสดี 300 คนค่ะ อยากเห็นหน้าหมอ ไม่เปิดสักที
เบล เอาชินเบลเอาแม่ไปแล้วเนาะ
ทำไมเพจยังไม่มา
เออ อ่านให้มันรู้มา
ห้ามด่าออกไลฟ์ครับ เดี๋ยวช่องบิน โอเคค่ะคุณพี่ ตบปากสามที บางทีมันก็เนาะ บางคอมเมนต์อะเนาะ ขอบคุณค่ะ หมอคอนสวรรค์บ่มีแนวนี่ คนคอนสวรรค์บ่ค่ะ I love TikTok <laughs>
คือบ่พากันกินข้าว
เอาเหรอ
คือมื้อละเขาคือบ่พากันกินข้าวทุกคน
อยากกินยำแหนมอยากกินยำแหนมแม่นั้นอยู่นะที่ร้านขายขนมจีนอะ
ใส่วะ
ที่ร้านขายขนมจีนเออ
อ๋อ อู้
ขอบคุณค่ะ
ขนมจีนไหน
หลงทางกับคุณหมอคุณไปขอบคุณค่ะ
เอาลง
ขนมจีนที่ว่าฝ้ายจำร้านค้าได้ไหม
หลังปลา
ที่เราไปส่งไม้อ่ะอยู่ศาลามันจะมีร้านขนมจีนแล้วแกขายยำแหนมด้วย ขอบคุณพี่ทิวเขาโอ้พี่ทิวยาวค่ะ พี่ทิวเขาแล้วนึง
หิวอ่ะเก๋หิวไหม
ค่อย ไปบ่
หิวเหรอ หิวไหม หิวไหม
เออ ให้ไม้โทรสั่ง
โอ้สั่งกันมาดิ
ไอ้นั่นนะ
เขาลูกหมากหมายถึงร้านไหนร้านว่าหมายถึงข้าว
ผมจะรับคำชม
กินไหม แม่กินไหม
ผมจะรับชมแบบเงียบๆขอบคุณค่ะพี่หนึ่ง
เออไปเอาให้ฝ้ายเหรอ
ได้
คิดก็คิด
เห็นไปเต้นหน้าห้านอยู่เมื่อคืนนี่
บ่ปิดไหม
คุณพี่หนูอยู่บ้านนะหนูจะไปเต้นหน้าห้านได้ยังไง
เพราะว่ามันเพิ่งบ่ายสองแกน่าจะยังไม่ความหรอก
เต้าหวกนี่ไหม ซื้อตินะซื้อหวกซื้อตาหากแกะเป็นตาคัน
ป้าไม่บ่มีตังค์เหรอเกมีวะ
มี
จะไปไหน
เบอร์อีหยัง ทำเขาหิวเขา
088 หรือว่าแบบ087
เราต้องทำวันนั้นไหมกุหลาบหอมโซะเหมือน
905
087108
คุณยายอะกุหลาบหอมโซะกุหลาบหอมโซะ
อ่า
6966 อุ้ย6966